กราบเรียนพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องนะครับก็ขออนุญาตนำเรียน มาตรการ ให้ความช่วยเหลือพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬก็มีมาตรการ แนวทางให้ความช่วยเหลือ พี่น้อง สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ดังนี้นะครับ มาตรการที่หนึ่งก็คือมาตรการช่วยเหลือทางด้าน กฎหมายสหกรณ์ กำหนดให้คณะกรรมการสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรต้องเรียกสมาชิกมาประชุมใหญ่สามัญประจำปี ปีละหนึ่งครั้ง ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชีของสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรนั้นๆ ซึ่งในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ก็มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรหลายแห่ง ที่จะต้องจัด ประชุมใหญ่สามัญประจำปี ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบนะครับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ ซึ่งในสถานการณ์นี้ทางนายทะเบียนสหกรณ์ก็ได้มีการประกาศเพื่อผ่อนคลายข้อกำหนดของกฎหมายสหกรณ์ โดยสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันได้นะครับโดยไม่ถือเป็นข้อบกพร่องในการดำเนินกิจการของสหกรณ์ หรือกลุ่มเกษตรกร อันนี้คือเป็นมาตรการแรก ในส่วนมาตรการ ให้ความช่วยเหลือ ที่สองนะครับก็คือในด้านภาระหนี้สินนะครับซึ่งนายทะเบียนสหกรณ์ก็ได้มีการประกาศมาตรการให้ความช่วยเหลือ ไว้อยู่สองมาตรการนะครับก็ได้แก่การให้ความช่วยเหลือภาระหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์และตัวสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรนะครับ และมาตรการที่สองก็เป็นการให้ความช่วยเหลือ ภาระหนี้สินแก่ตัวสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรนะครับเพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้ใช้เป็นแนวทาง ช่วยเหลือสมาชิกที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ COVID-19 อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทาง นายทะเบียนสหกรณ์ได้แจ้ง มาถึงสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับในส่วนมาตรการเพิ่มเติม หรือมาตรการอื่นๆที่เราได้ดำเนินการนะครับ ก็มีอยู่สี่มาตรการมาตรการแรกก็คือโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิก ระยะที่สองนะครับ เพื่อขุดสระน้ำ แล้วก็ขุดเจาะบ่อบาดาลพร้อม ซื้อเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำพร้อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้สมาชิกได้ประกอบอาชีพในการเกษตรนะครับ แล้วก็ในมาตรการเพิ่มเติมอีก นะครับคือโครงการกระจายผลไม้เพื่อช่วยเหลือ ชาวกระบวนการสหกรณ์ที่มีผลกระทบจาก COVID-19 เพื่อมากระจายให้แก่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรและส่วนราชการต่างๆ ซึ่งมาล็อตแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวน สาม ตันนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องสหกรณ์และหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับให้การสนับสนุนจนหมดนะครับมาตรการเรื่องที่สามนะครับกิจกรรมที่สามที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเราได้ร่วมดำเนินการก็คือในเรื่องการ ให้การสนับสนุนเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ และเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ และสมาชิกกลุ่มเกษตรกรกู้ยืมไปใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพนะครับ และอีกโครงการหนึ่งที่เราได้นำเสนอนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในปีนี้ก็คือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้สมาชิกสหกรณ์ และกลุ่มเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ได้รับการจัดสรรทั้งหมด สิบสอง แห่งส่วน มาตรการต่างๆนะครับที่ผมได้แจ้ง ในเบื้องต้นทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดและขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬ เราได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับ ในสองส่วนได้แก่ส่วนที่หนึ่งในเรื่องมาตรการลดภาระการส่งชำระหนี้ของสมาชิกได้แก่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้การผ่อนผันการชำระหนี้การพักหนี้และการขยายเวลาส่งชำระหนี้ของสมาชิกสหกรณ์ซึ่งดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกมาตรการหนึ่งคือมาตรการช่วยเหลือด้านสุขอนามัย ของกระบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬก็มีจำนวนสหกรณ์ที่ร่วมดำเนินการทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่งนะครับก็มีการแจกหน้ากากทั้งหมด สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ชิ้นเจลและแอลกอฮอล์ สองร้อยสิบเก้า ชุดนะครับ และเครื่องอุปโภคบริโภคอีก หนึ่งร้อย ชิ้น โดยได้ใช้เงินทุนสาธารณประโยชน์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รวมแล้วเป็นมูลค่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับซึ่งใช้ในการเยียวยาเรื่องสุขอนามัยแก่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในครั้งนี้ส่วน มาตรการในส่วนที่สองที่ทาง สำนักงานสหกรณ์จังหวัด ได้มีมาตรการให้ความช่วยเหลือสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนะครับที่เป็นลูกหนี้ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับก็ได้มีการขยายระยะเวลา ชำระหนี้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รวมทั้งสิ้น สิบ แห่ง สิบเอ็ด สัญญานะครับ จากสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีกำหนดส่งชำระหนี้ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลื่อนให้ไปชำระหนี้นะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในเรื่องสุดท้ายทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ และทีมงานก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้การสนับสนุนและช่วยเหลือพี่น้องสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬในการให้คำแนะนำต่างๆนะครับ ทั้งๆในเรื่องการดำเนินธุรกิจดำเนินงานตามกรอบของกฎหมายของระเบียบข้อบังคับ หรือว่าตามคำแนะนำของนายทะเบียนสหกรณ์หรือว่า กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งในเรื่องการพัฒนาส่งเสริมอาชีพของพี่น้องสมาชิกให้มีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอนำเรียนให้พี่น้อง สหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรได้รับทราบ ก็ขอนำเรียนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ